ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้ายานะครับน้ายามาวันนี้เรามาอยู่กันที่เขายายเที่ยงนะครับ ก็สำหรับไร่ SSB Park นะครับก็วันนี้เพื่อนสมาชิกก็ ไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ วันนี้เป็นวัน เสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นะครับ นี่วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว สนามเดินป่านะครับ สนามเดินป่าตระกูลลาคาลากูน่านะครับ วันนี้ก็กาง ในรูปแบบของด้านหน้านะครับ เชื่อมเชื่อมต่อกับ tarp นะเดี๋ยวนาจะพาไปดูว่ามันเชื่อมต่อยังไงนะครับ แล้วมันได้ ในข้อดีตรงไหนบ้างนะครับ ด้านหลังนะที่น้ากางสำหรับวันนี้นะครับมาดูนะครับ
รูปแบบเนาะเดี๋ยวไปดูกัน
ก็จะมีนะครับกาง flysheet นะครับ คุมด้านหน้าเต็นท์นะครับ เชื่อมต่อออกมานะครับ กับตัว truss ของเจ้าตัวเต็นท์นะครับ ให้มันให้มันประกบเชื่อมกันอย่างนี้นะครับ ก็คือวันนี้เรามากันสองคนนะครับ เราก็ใช้ตัว flysheet ผืนเล็กนะครับ ของ flysheet ไทยนะครับ เชื่อมต่อออกมานะครับ แล้วก็เพราะว่าที่นี่ลมแรงนะครับ แล้วก็เสาเราใช้เป็นเสาอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ข้อดีของการกางแบบนี้นะครับ เราก็ได้พื้นที่ใช้สอยด้านหน้านะครับ เพิ่มเติมแล้วก็ไม่ไม่ต้านลมจนเกินไปนะครับ แล้วก็นี่ มีร่มอยู่นะครับ ซึ่งที่เขายายเที่ยงนะครับ ที่นากางในรูปแบบนี้ก็คือ เราสามารถเอา ด้านหน้าลง เสาด้านหน้านี้ลงได้นะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกด้านหน้าเต็นท์นะครับ นี่ก็จะสามารถบังแสงนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นจุดชมวิวนะครับของ ลานที่ SSB Park นะครับนี่ ครับเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอุณหภูมิก็น่าจะอยู่อ่าดูจากตัว วัดอุณหภูมิตรงนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณสักยี่สิบเก้าเกือบเกือบสามสิบนะครับยี่สิบเก้าประมาณนี้แหละยี่สิบเก้าสามสิบนะครับ องศาช่วงนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าของ ลานกางเต็นท์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีเต็มอยู่ในช่วงของแถวหน้านะครับ แถวหน้า ซึ่งแถวสองยังไม่มีนะครับ ซึ่งน่าจะวันนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่น่าจะหนาแน่นไปกว่านี้ละ อันนี้คือเต็นท์ของเรานะครับ เสาค่อนข้างเยอะหน่อย เชือกค่อนข้างเยอะหน่อย เพื่อความแข็งแรง วันนี้เสานะครับ เราก็ใช้เป็นสมอสามสิบเซนนะครับ ทั้งหมดที่ขึงด้านตัวความแข็งแรงของเต็นท์นะครับ ก็ที่นี่ดินค่อนข้างเป็นดินหินนะครับ ก็จะแข็งหน่อยนะครับตอกลงยากหน่อย แต่ก็ ลมแรงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ในส่วนของแผนวันนี้นะครับ การกางวันนี้เราจะเปิดหน้าต่างนะครับ ฝั่ง ด้านหลังที่ลมปะทะนะครับ เพื่อให้ลมผ่านไปได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีฝนเราจะเปิดไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะปิดด้านในเอา ถ้าลมแรงเราก็จะเปิดให้ลมวิ่งผ่านนะครับ มองให้มันผ่านทะลุไปด้านหน้านะครับ เพราะลมจาก จะพัดจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับ ลมหน้าหนาว นะครับ เราก็จะใช้แผนนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าลมมันจะแรงแค่ไหนนะครับ มีบรรยากาศสำหรับหน้าเต็นท์เรานะครับ นี่เลย ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้นายาก็พามาอยู่ที่ ไร่ SSB นะครับ เขายายเที่ยงก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า คืนนี้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าที่นี่ช่วงกลางคืนลมจะแรงนะครับ ก็ในส่วนของลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็ คนละสองร้อยห้าสิบนะครับ ต่อคนต่อคืนนะครับ แล้วก็ ไม่มีไฟฟ้านะครับอันนี้สำคัญต้องเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับ แล้วก็ ลานที่นี่จะเป็นลานโล่งไม่มีต้นไม้นะ ก็ยังไงทับไฟชีตเตรียมมาให้พร้อม แต่ว่าต้องเลือกขนาดให้เหมาะสมนะเพราะที่นี่ลมแรงเนาะ แล้วก็สำหรับดินที่ปักสมอที่นี่ก็จะเป็นดินหินเลยแหละแข็งนะครับ แต่ว่าสมอก็ควรต้องเตรียมสมอ ที่แข็งแรงมานะครับ เป็นสแตนเลสหรือเป็นเหล็กหล่อได้ยิ่งดีนะครับ ขนาดก็ตั้งแต่ยี่สิบห้าจนถึงสี่สิบเซนนะครับ แต่สี่สิบเซนก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าสี่สิบเซนนี่น่าจะตอกลงไม่สุดนะครับ สักยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนเนี่ยกำลังดีนะครับ แต่ขอเป็นสมอที่มีขนาดใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเดินดูลานกางเต็นท์กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ตรงจุดที่น้านั่งอยู่นี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งของที่นี่นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปนะครับ ก็จะเป็นลานหินนะครับ ใต้ร่มไม้นะครับ นั่งเล่นได้ นั่งชมบรรยากาศชมวิวได้นะครับ สำหรับที่นี่ก็จะมองเห็นทิวเขาแล้วก็มองเห็นเขื่อนลำตะคองเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมลานกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างจุดไหนเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมของลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับนี่ สำหรับลานที่นี่นะครับก็จะมีสำหรับเต็นท์นะครับกระโจมนะครับไว้ให้บริการนะครับก็นี่เลยสามารถมา เช่ากันได้นะครับใครที่ไม่มีเต็นท์มานะครับมีกระทั่งกระโจมใหญ่และกระโจมเล็กแล้วก็มีทั้งรถบ้านนะครับ เต็นท์ด้านบนก็จะเป็นพวกเบลเต็นท์นะครับ เต็นท์ มีทั้งใหญ่และเล็กนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ติดกับ ในส่วนของไร่ทอร์นาโดครับ ในส่วนนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับในส่วนของ ห้องน้ำที่อยู่กับโซน แคมป์คาร์นะครับก็จะเป็นโซนนี้ มีที่ล้างถ้วยล้างจานนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี้ค่อนข้างใหม่นะครับสะอาด เดี๋ยว น้าพาเข้าไปดู นะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดสำหรับ ให้ขึ้นไป ชมวิวนะครับ ซึ่ง ด้านหลังเชื่อมต่อกับร้านขายของนะครับ ของที่นี่ ด้านฝั่งนู้นเป็นไร่อุไรชา ส่วน ฝั่งนี้เป็น ไร่ทอร์นาโดนะครับตรงกลางนี้ก็คือ ในส่วนของ SSB Park นะครับ ก็ ที่นี่นะครับต้องจอง ล่วงหน้านะครับ ถึงจะได้เข้ามานะครับใช่ไหมครับเจเจตาต้องจองล่วงหน้า
ใช่ค่ะ ส่วนมากร้านที่นี่เขาจะให้จองไม่รับ
ใช่กะ
walk in ค่ะ
ใช่มีอะไรฟรีบ้าง
น้ำแข็งฟรี
น้ำแข็งฟรี ห้องน้ำฟรี
ห้องน้ำฟรี แต่ที่ไร่ SSB จะไม่มีปลั๊กพ่วงนะ
ใช่ไม่มีไฟฟ้าว่างั้นเถอะ
แต่เขาจะมีจุดบริการ ชาร์จแบตให้
ใช่ มีที่ชาร์จแบตให้นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับลมก็เริ่มมาแล้วช่วงเย็น